สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ หลายคนถามมาเยอะมากว่ามีวิธีการแก้ปัญหาดินไม่ดีไหม ดินเค็ม ดินจืด ดินจาง แก้อย่างไร หลังจากเทศกาลสงกรานต์ผ่านมาหลายคนคงจะได้ใช้เกี่ยวกับดินสอพองเนาะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าดินสอพองเป็นแร่ธาตุ เป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์กับพืชเป็นอย่างมากครับ ช่วยให้พืชเขาเรียกว่าเป็นธาตุอาหารรอง หลังจากธาตุNPK เนาะ ใครมีดินสอพองอยู่ในมือนะครับนำ มาใช้ด่วนเนี่ย นำมาละลายน้ำ ละลายไปเลย ผมก็จะทำการตักใส่บัวรดน้ำไปเลย ง่ายดี กับดินดานดินไม่สมบูรณ์นะครับ รดไปเลย เอาประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆที่ถามมาว่าอยากได้วิธีการ ดูแลรักษาดินเนาะ